ผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมประชุม ทุกท่านในที่นี้ด้วยความเคารพรักนะครับ ความจริงแล้ววันนี้ผมเมื่อคืนนอนก็คือว่า ในเรื่องของ ผลไม้พืชสวน นะครับ ทุนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาเป็นอะไรต่างๆก็โหม โฆษณาประชาสัมพันธ์ทำให้เกษตรกรเนี่ย เดินหลงทาง เป็นระยะ
นวราชครับกรรมการผู้จัดการสวนสามพรานครับ
สวัสดี
ครับตอนนี้ก็ ทำหน้าที่เป็น ที่ปรึกษาของคปรคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ
ครับ
วาสนากิจพยอมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยายชา ตอนนี้มีโครงการบวรอินทรีย์ร่วมกับทางสามพรานโมเดลอยู่
บ้านหมู่หกยายชาครับ ผมกิติศักดิ์เผ่าพัน
ผมจินประภัสประเสริฐมัตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทงนองครับ
นิคมลิมตะโหนดครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางช้างครับ
สาธารณสุขจังหวัดครับจะรับผิดชอบในเรื่องของภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมครับ
เทศบาลเมือง วรนุชและห้องปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมในการวิเคราะห์ตัวอย่างสิ่งแวดล้อมและก็อุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
รวิภาเอกสิริเลิศหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเมืองกระทุ่มล้น
ค่ะผู้แทนนายกอบตคำใหม่ค่ะ
ซี เอส อาร์ for Thailand นะคะ ก็ทำงานทางด้านเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะดิฉันทองทิพาวิริยะ
ที่เรามานี่ก็จะมาจากหลากหลายนะคะ ส่วนที่เป็นหน่วยงานก็มีทั้ง
ครอบครัว ตลอดจนกระทั่งถึงผู้บริโภค ผลผลิตเหล่านั้นของคนสามพรานเนี่ยก็เจริญไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เกษตรกรที่มีหนี้สินมีของ ของ ผลไม้พืชสวนของคนสามพรานที่อยู่ได้นั้น เราต้อง <coughs> ทำให้พื้นที่อำเภอสามพรานในเกี่ยวกับ และปีนี้ทาง คุณนรุตแล้วก็อย่างเช่นระดับจังหวัดขออนุญาตนะครับระดับจังหวัดในหน่วยงานระดับจังหวัดหรือหน่วยงานส่วนกลางที่ตั้ง ของตนเอง มาที่อำเภอสามพราน
ตื่นเต้นพอกันนะกันนอนไม่ค่อยหลับเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆหลังจากที่เราอนาคตเพราะว่า มีเอกชนหลายรายที่อยากจะมาเข้ามาร่วมโครงการกับเราอยากจะมาให้มาให้ทุนตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดไม่มีเป็นรูปแบบของมูลนิธิเนี่ยก็จะทำงานลำบาก